เฮ้ยไอ้เหี้ยหลังเข้า
ไอ้เหี้ยตีเอสมาไอ้ตี
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าที่เราวิ่งมาจำได้ปะ
อืมใช่ใช่ โอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
ล็อกหนึ่ง
อีกตีหนึ่งว่ะโบ อีกตีหนึ่ง
ใช่ใช่มันมีเติร์ด
triple double
ลิงโคสซิ่งว่ะ
quad
แซนด์วิช
โหในที่นี้ไปได้
โอ้อิดแล้ววะกูมาช่วย สวยเพื่อน
สวย
มีคนโยนอีแวกข้างเรา มันยิงมันหนีละ แยมแมว มันบินไปหนักหน้าเราวะอิด อันติ เจปะทะ โอ้มึงอยู่ไหนเนี่ยเอามึงตายไปแล้วอ่ะ
นอนแล้วไอ้เหี้ย
ตายไปแล้ว เอาเฮีย
อ๋อขอโทษ
เย็ดเบ้สี่ตี้
ข้างหน้า
เดดุมดุมเดดีเดดุมดุมเดดีเดดุมเดดี
ครับดิ
ใกล้ใกล้ใกล้คนใคร
หน้าวิ่งอยู่ อยู่หน้ากู ตัวบอม มีอีวักปะ
อืมมี
เออแม่งรีเซ็ตเลยโดนดักแน่นอนตรงนี้
ไปไปเอาอีบอกก่อนดิกูกดไม่ได้
ทำไมมันกดไม่ได้วะอ๋อ
Replicator touching down.
เออมันจะยิงทิ้งอิดรีบขึ้น
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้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  no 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 don't do this don't do this
Let's check out that area.
มานี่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 
เอาไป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 
ขอบวงก่อนขอบวงก่อนไม่เป็นไร
ได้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 โอเคโอเคโอ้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 
50วิ
Up in the chimney.
กูเร็วกูเร็ว I'm faster and the flash
Rings next door. 45.
อืมโฟร์ตี้ไฟ
I should heal up. I don't plan on
มึงปักชุบเลยชุบเลย
เออแป๊บนึงขอเลือดเลือดเลือด โอ้พูดสิว่าอยากมีชีวิต
กระต่ายไส้อ้วน <laughs>
เขียนนี่
เรียกพ่อกันนี่
I should heal up ASAP. Healing.
แย่งสเปโร่กูแล้วยังไม่ชุบกูอีก
Got 10.
ว่า damage มึงเยอะจังอะ
700ไอ้อีกเหรอ
ทั้งคู่อะ
เมื่อกี้มึงลงแล้วมึงโดนยิงมันยิงจากตรงไหน
นี่อูมึงแวะเข้ามาเอา
ถึงแล้วเพื่อน
เข้าวงเข้าวงเข้าวงต้องเข้าวงแล้วต้องเข้าวงแล้ววง
ยาเอ้ย ดู กูเก็บยาใหญ่ไว้ให้มึง กูมีbottom rate แบตเตอรี่ สีเหลืองของดีอู
เอ้ยกูมีแล้ว
Hold on to one for a perk in the ring.
โอ้โหโอ้โหอีดเลือดมึงยังไม่เต็มเพื่อนอีกไม่เต็ม
กูมียาใหญ่ยายี่ยี่ยี่
เมื่อกี้ ยาเล็กหมดอ่ะอันนี้กูมียาใหญ่สองตัวสองอัน
มึงไม่ได้เก็บแบตเตอรี่มาอูเอานี่ไปเอานี่ไป
New kill leader.
มา
They're getting cocky, they're getting sloppy.
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดวิ่งก่อนหยุดก่อนอานนท์หยุดก่อนอานนท์
กูเก็บอะไรมา
อันขวาใกล้เรา
กูเก็บอะไรมา
เฮ้ยชุบวาวเลยนะ
มันชุบมันชุบมันชุบเอาเลยเลย
มึงเอามาชุบเสร็จวะ
เอา
อ้าว
เอา
เอ้า
เอา เอา
ไอ้เหี้ย
เอา
เอ้า
หมดแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามี10
ไม่เมื่อกี้มันเหลืออีกห้าตอนแรกอะกูเห็นก่อนที่เราจะเข้าเอาแล้วสมุดเอาไอ้เหี้ยเลยหนึ่งเฉยเลย
เอาโอเค
ไอ้เหี้ยแล้ว damage กูอีจัง
โอเค
แล้วไม่ได้ฆ่าใครเลย
ได้คลิปได้คลิปเอ้า
มึงดูดิไอ้เหี้ยไม่ได้ยิงทำลายใครเลย